และในวันนี้เช่นเดียวกันนะคะทางกรุงเทพมหานครค่ะได้จัดพิธีรับเข็มกลัดพระราชทานเพื่อที่จะมอบให้กับพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนรับเข็มกลัดพระราชทาน หนึ่งแสน ชิ้นผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไบค์ฟอร์มัม สองศูนย์หนึ่งห้า ดอท คอม ก่อนหน้านี้โดยประชาชนสามารถที่จะเข้ารับเข็มกลัดพระราชทานได้ในสำนักงานเขตที่ตนเองลงทะเบียนไว้ระหว่างวันที่ สิบสี่ และ สิบห้า สิงหาคมค่ะ นายสัญญาชีนิมิตรปลัดกรุงเทพมหานครถวายราชสักการะต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและเป็นประธานสักขีพยานในพิธีรับมอบเข็มกลัดพระราชทานในกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสาม พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ให้แก่ประชาชนที่ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไบค์ฟอร์มัม สองศูนย์หนึ่งห้า ดอท คอม ที่สำนักงานเขตพญาไทโดยบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นไปอย่างคึกคักประชาชนที่ลงทะเบียนเดินทางมารอรับเข็มพระราชทานอย่างต่อเนื่องซึ่งทางสำนักงานเขตพญาไทมียอดประชาชนลงทะเบียนจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ราย
รับรับรับพระราชทานเข็มทั้งพร้อมกันห้า ห้าสิบเขต วันนี้ผมเองก็มาที่เขตพญาไทครับ ก็เป็นสิ่งที่น่าปลาบปลื้มและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ประชาชนนะครับมาแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน แล้วพร้อมที่จะไปรับเสด็จในวันที่ สิบหก สิงหาคมนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านนะครับ ที่ได้มาลงทะเบียนไว้หรือไม่ได้ลงทะเบียนในวันนี้นะครับ ก็อยากให้ไปร่วมรับเสด็จต่อพระองค์ท่านนะครับ เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันนะครับ ทุกๆพระองค์ในการที่จะร่วมกันปั่นเพื่อแม่ในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
ถึงแม้เราจะไม่ได้เข้าร่วมปั่น แต่เราก็ได้ร่วมรับเสด็จ ได้ชมพระบารมีอย่างใกล้ชิดค่ะ
เป็นครั้งแรกและจะไม่มีโอกาสอีกแล้ว และหายากที่จะมีมวลชนมากมายขนาดนี้ที่ได้รับเข็มหมดทุกคนปลาบปลื้มและดีใจ
สำหรับประชาชนที่ลงทะเบียนสามารถรับเข็มกลัดพระราชทานต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ได้ทั้ง ห้าสิบ สำนักงานเขตทั่วกรุงเทพมหานครที่ได้แจ้งความประสงค์ไว้ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ โดยทางกรุงเทพมหานครเชิญชวนประชาชนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ โดยสวมใส่เสื้อสีฟ้าและติดเข็มกลัดพระราชทานที่บริเวณหน้าอกเสื้อด้านซ้ายสำหรับประชาชนที่ไม่ได้รับเข็มกลัดพระราชทานสามารถเดินทางเข้าร่วมชื่นชมพระบารมีและเฝ้ารับเสด็จได้ตามเส้นทางการจัดกิจกรรมตั้งแต่พระลานพระราชวังดุสิตถึงกรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์เพื่อร่วมการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและแสดงพลังความสามัคคีในกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสาม พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ